สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคของชูล่านะครับ เป็นเทคนิคที่ ก็หลายๆคนก็ทราบแล้ว แต่หลายๆคนก็ไม่ทราบเกี่ยวกับ skill Flame Blast นะครับ เป็น skill ของชูล่ามาร์ทหนึ่งนั่นเองอ่าเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคว่า เอ๊ะทำยังไงทำให้มัน stack ได้แรงที่สุด อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบจาก อันดับแรกนะครับ นี่เราจะใช้การ Hell Gate ธรรมดานะครับ Hell Gate ไปเรื่อยปุ๊บ แล้วเราระเบิดปั้ม มันจะได้แค่ เก้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ เก้าสิบเอ็ด ล้าน อ่า ตัวเลขนี้ มาด้วย skill อันที่สองนะครับของ Master หนึ่งนะ นี่ทุกครั้งที่ ชูล่าได้รับระเบิดอากาศนะครับ แล้วก็จะแรงขึ้น เอ่อเอฟเฟกต์ซ้อนทับสูง ยี่สิบ ชั้นนะครับ แต่ปกติแล้วเรา Hell Gate อย่างเงี้ย มันจะได้แค่ ห้า ชั้น ห้า ชั้นถึงสิบ ชั้นครับ เนี่ยขึ้นทางนี้ ขึ้นทางซ้ายบนนี่นี่นี่ จะขึ้นอยู่ ห้า ชั้นถึง สิบ ชั้นนะครับ ก็ <coughs> วิธี จะทำยังไงให้มันแรงขึ้นนะครับ เราจะต้องอัพ skill Spirit Bombard อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นวิธีที่ง่าย มันจะมี สอง วิธีนะครับ ผมจะแชร์วิธีนี้ก่อน Spirit Bombard พอเรากดปุ๊บทีนึง บอลเราจะหายหมด สิบห้า ลูกครับ แล้วเราเรียกขึ้นมา มันจะได้ สิบห้า stack เรากด Spirit Bombard อีกทีหนึ่ง ปั๊มอีกที ยี่สิบ stack ครับ คราวนี้เราระเบิดตึ้ม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านครับ แรงเกือบ สอง เท่าครับ มันแรงขึ้นเกือบ สอง เท่านะ เป็นเทคนิคที่เอาไว้ใช้เคลียร์มอน เอ่อ จะเคลียร์แบบรวดเดียวนะครับ ก็ ปั๊ม stack กันก่อน แล้วก็มีอีกวิธีนึงอ่ะ สมมติว่าเพื่อนๆ ไม่สะดวกใช้อย่างนี้ก็บางคนก็จะใช้ปั๊มโดยการ Critical Explosion ครับ แล้วก็ เซ็นเรียกเข้ามา อ่า อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองลองล้างให้ใหม่ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงต้องต้องล้าง stack ให้หมด ปั๊บอ่ะระเบิดทิ้งนะครับ ก็ กด critical application หนึ่งทีเซนนี่จะขึ้นมาเป็นสิบครับทางซ้าย ของตัวละครนี่นะ แล้วก็ กดอีกทีหนึ่งเป็นสิบห้า กดอีกทีหนึ่ง เป็นยี่สิบครับ อย่างนี้ครับ ก็สามารถใช้กับ skill ปาบอลได้ด้วยนะ ก็คือ ปาบอลก็จะแรงขึ้นเป็นสองเท่าอย่างนี้ปุ๊บ นี่เป็นสามสิบห้าล้านครับ กับการที่ การที่ถ้าเรา ไม่ได้ใช้อ่ะก็นี่ห้า stack ยี่สิบสองล้านนี่ ยี่สิบสองล้านนี่ครับ นี่คือห้า stack พอ เรา Flame Blast ปุ๊บ แล้วก็ skill ขึ้นมาเป็นยี่สิบ stack ปุ๊บ ลองปาดู สามสิบหกล้านครับ ก็ก็จะแรงขึ้นมาเกือบเกือบสองเท่านะครับ ก็ ยังไง ฝากช่องด้วยนะครับ เป็นช่อง โอ พี แซด Shura นะครับ เราก็มาแชร์เทคนิคของชูล่ากันเรื่อยๆนะ ก็ วันนี้ เป็น ฝากเทคนิคไว้เท่านี้นะครับอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมใครชอบนะครับ กด ไลค์คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ ผมก็จะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ ขอบคุณครับ